กูสิบอกมึงอย่างหนึ่งเด้อที่มึงยังบ่ฮู้ บ้านหลังนี่กูไปเข้าจำนองเล่นการพนันไปเลยเว้ยมึงเตรียมตัวสนีโลด
ทำมาหากินหยังเล่นการพนันนั่นบ่ทำมาหากิน
ห่วยไม่อยู่ไม่กินซุมื้อนี่ก็ย้อนเงินเล่นการพนันนี่ตัวไปไปไปอย่ามาหากวนมื้อนี้
ค้างมาสามเดือนเลยเนี่ย
อันขอนำเลยครับ ยังพันนี่
เอาไงครับลูกพี่
พี่
สั่งสอนมันให้มันรู้เรื่องเลย
มีอะไรยากครับดีขอกันเลยครับ เฮ้ย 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 เป็นตะออกอย่างน้อมื้อนี้ อันแดงคืออันน้ำเงินเนาะ แต่ว่า เปอร์เซ็นต์แดงหลายกว่า เอาแดงก็แดงวะ เอา นั่นกูบอกว่าออกแดงอีหลีได้แล้วสามพันเลย เฮ้ย คักคัก ตัวนี้
ห่วยอ้าย คือเล่นคักเล่นแน่แท้เดี๋ยวนี้ข้าวน้ำก็บ่ไปกิน
ออกแดง โอ้ยอย่าฟังมากวนหน้ากำลังได้เงินนี่สามพันเนี่ยบ่เห็นบ่นี่
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
เริ่มติดเกมติดการพนันแล้วหั่นรู้จักตัวเจ้าของอยู่บ่
เห็นบ่น่ะเสียซ้ำนั่นน่ะ เป็นย้อนมึงนี่แหละมากวนน่ะ เฮ้ยเนาะสิไปใส่ก็ไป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 คนกำลังหาเงินน่ะอารมณ์เสียอยู่นี่
เอิ้นไปกินข้าวกันไล่เนาะ
เฮ้ย เนาะบ่จักยัง ยามหาเงินหาคำ เฮ้ย ฟังมึง แดงแดงแน่นอนแดงแน่นอน แบบสิเปอร์เซ็นต์แดงมาหลายไปสิ ลงจากสองหมื่นก่อนนะ นั่นว่าตัว <laughs> แดงอีหลี สองหมื่นนอนเนาะ
อ้ายพาไปศูนย์บุญมาแหน่ ยาสีฟันแอตาแซนก็เบิดสบู่ยาไพซิ่งลิงก็เบิดนำ
ไปเองโลดคนกำลังทำมาหากินอยู่นี่กำลังขึ้นอยู่นี่
ห่วยทำมาหากินอีหยังเล่นการพนันนั่นบ่ทำมาหากิน
ห่วยไม่อยู่ไม่กินซุมื้อนี่ก็ย้อนเงินเล่นการพนันนี่ตัวไปไปไปอย่ามาหากวนมื้อนี้
มันยุ่งยากเนาะ
<laughs> ได้เงินเลยเว้ยมื้อนี้ นั่นว่าตัว สี่พัน หมานหมาน ใครแน่ เขาก็ไปตากแดดอยู่เดี๋ยวล่ะ มาตามมา นำเงินตามมา แดง สิบสลับปะวะ ออกแดงแน่นอนลองเปลี่ยนเบิ่งก่อน ลงแดงเบิ่ง นั่นโอ้ หนึ่งหมื่นบาทครับโอ้ แน่นอน มาแล้วมาแล้วมาแล้วแดงมาแล้วหนึ่งหมื่นบาท <laughs> มาแล้ว โอ้สี่หมื่นแจ็คพอตแตกโอ้รวยเลยกู <laughs> ไปกัน นี่ จะสี่ไหม เฮ้ยหมานอีหลีมือนี่ เสียได้จังไงวะ โอ้ย เดี๋ยว
อิหยัง
เอาเงินมาจากหาพันดูเสียไปต่อทุน
สิเอาไปเล่นการพนันอีกแล้วบ่ เปียบ่มีให้ดอกเด้อแต่สิซื้ออยากซื้อกินซุมื้อนี่ก็ยังบ่พออยู่
เงินสมีขอยากขอซ่าหลายเอามาเอามาจะไปต่อทุนนี่
เปียบ่มีให้ดอก เปียก็บอกแล้วว่าให้เศร้าให้เศร้าเป็นจังใดล่ะยามมันเสียมาหั่นคือว่าได้คักแท้ เล่นหั่น
บ่ต้องมาย้อนดอกสิให้หรือบ่ให้
สิเอาหยังบ่มีให้บ่มีดอก ให้ยามใดก็เล่นแต่การพนัน สิซื้อกินยังยากอยู่ยังมาขออีกอยู่เด้อบ่มีดอก ห่วย บอกบ่รู้เรื่องเลย
ได้ กูบ่ออกก็ได้ ถ้ามันขอยากขอทราบป่ะนี่ กูสิบอกมึงอย่างหนึ่งเด้อที่มึงยังบ่ฮู้ บ้านหลังนี่กูไปเข้าจำนองเล่นการพนันไปเลยเว้ยเตรียมตัวใส่หนีรถมึง
ฮะ อ้าวบ้านไปจำนอง คือที่หยังอยู่เป็นบ้าบ่ถ้ามันถูกยึดมาสิไปอยู่ไส เอาเพื่อจังซี่วะ
ก็แล้วแต่เว้ยจะไปอยู่ไสก็อยู่ ตาลำคัญ ไพ่ก็เสีย เกมก็เสีย แต่แต่รถ ขอเงินทุนของบ่ได้
เอ้า เปรี้ยว ไปจังใดมาจังใดลูก ไปไปไปเข้าไปนั่งก่อน ฮ้อน
แม่
หืม
เปรี้ยวซื้อน้ำสาหร่ายแดงมาฝาก
เปรี้ยว เปรี้ยวเป็นหยังลูก หน้าตาคือบ่ซื่นบ่บานแท้
แม่ เปรี้ยวเลิกกันกับอ้ายเอกแล้ว เลาติดการพนันแรง การงานเลาก็บ่เฮ็ด จนได้เอาบ้านเข้าจำนอง เปรี้ยวก็เลยตัดสินใจกลับมาหาแม่
ถ้าเปรี้ยวตัดสินใจดีแล้ว ก็มาอยู่กับแม่นี่ล่ะลูก
จ้าแม่
เป็นหยังนะลูก บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
โอ้ย ดวงไม่ดีเลยวะ ช่วงนี้ สามมือสี่มือติดกันเลย เล่นเสียตลอด เฮ้ย หิวเข่าวก็หิวเปรี้ยว เปรี้ยว ไปใส่มาหาเขามากินดู หิวเข่าวก็หิวนี่ เฮ้ย ดวงสวยขนาดมือนี่ จักเป็นยังสวงนี่อู้ย เปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ย เปรี้ยว เอาเมียไปใส่วะ หลังบ้านก็บ่เห็น ห่วย
สวัสดีครับแม่นคุณเอกชัยบ่ครับ
แม่นครับ
ผมมีหมายศาลมาขอยึดบ้านคุณเอกชัยเพราะว่าขาดส่งมาเก้าเดือนแล้วครับ
ฮะ บ่ส่งดำเก้าเดือนสิมายึดกันละบ่กระจอกแค่วะฮู้
ให้คุณเอกชัยขนของออกภายในมื้ออื่นเช้านะครับ เพราะว่าทางบริษัทจะเอาป้ายมาติดว่าขายทอดตลาด
ช่วยสั่งช่วยสอนแค่วะเฮ้ยเนาะ
เฮ้ย นี่บอลกูไม่ได้ใจ
อัน ขอขอนะครับขอขอจะสองสามหมื่นนะผมยังพันมีครับ
ค้างมาสามเดือนเลยเนี่ย
อันขอนำเลยครับ ยังพันมี
เอาไงครับลูกพี่
พี่
สั่งสอนมันให้มันรู้เรื่องเลย
มีเยอะๆครับดีขอกันเลยครับ
เฮ้ยพอ นี่มันเสียกากเลือกตายซื่อ
เป็นไงมึง
เข้าหน้าเข้าหลัง เป็นหนี้เขา หัดไส้ จำไว้ ไปลูกน้องกลับบ้าน